บอกตรงๆนะฉันกลัวมากฉันว่ามีคนต้องจับตาดูเราอยู่ตลอดเวลามีคนดูพวกเราอยู่แน่ๆแล้วยิ่งไปกว่านั้น สิทธากับโรชนี พวกเขาเช็คเอาท์ช้ากว่าวันจอง1 วันพวกเขาอยู่ไหนก็ไม่รู้ แล้วไหนยาสกับแซมอีกฉันติดต่อใครไม่ได้เลย
<laughs> ไอชา หนูนี่น่ารักมากนะตุ๊กตาก็น่ารักนี่รู้ไหมตอนเด็กๆฉันก็มีตุ๊กตาเหมือนกันมันน่ารักไม่แพ้กันเลยล่ะแล้วเราก็ซื้อเสื้อผ้าให้มันด้วยมันจะได้ดูน่ารักมาเปลี่ยนเสื้อผ้ากันดีไหม เปลี่ยนให้ตุ๊กตานะฮะสนใจหรือเปล่า ไม่เอาค่ะอย่าแตะต้องนะเดี๋ยวเสื้อผ้ามันพังอย่าแตะต้องอ๋องั้นเหรออ๋อก็ได้ไม่ยุ่งก็ได้ฉันจะหาชุดแบบนี้ให้เธอเองไม่เอาค่ะหนูอยากได้ชุดสวยๆ <laughs> น่ารักจริงๆ
ดีๆไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวทุกอย่างก็ผ่านไปได้เราทุกคนช่วยกันมาตลอดเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ล้มเหลวงั้นเหรอได้ยังไงฮะ พวกมันหายไปไหนพวกมันอยู่ตรงนี้นี่ฉันทิ้งพวกมันไว้ตรงนี้นี่นะ แค่งานง่ายๆแค่นี้ยังทำไม่ได้ไร้สาระมากเฮ้ย ไปไกลๆเลยนะไปได้บอกให้ไปไงล่ะ ไปได้แล้ว สิทธาคุรนา เธอจะหนีได้นานแค่ไหน ไม่ว่าเธอจะไปไหน ฉันจะจับตาดูเธอ สิทธาคุรนา ต่อให้เธอหนีไปไหน เธอก็ไม่ปลอดภัยหรอกครอบครัวที่มีความสุขและยิ้มได้เพราะเธอ จะต้องแตกแยกก็เพราะเธอเหมือนกัน แล้วเธอ ก็จะทำอะไรไม่ได้สิทธา เธอจะต้องชดใช้ที่หนีฉันไปสิทธาคุรนา <laughs> สิทธาคุรนา <laughs>
แซม
พระเจ้า โอ้ พระเจ้า
เธอโอเคนะ
โอเค
ขอบคุณพระเจ้าเรากลับบ้านอย่างปลอดภัย
แล้วเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันฉันไม่เข้าใจอะไรเลยด้วยไม่รู้เรื่องอะไรกันแน่เนี่ย
นี่ฉันยังกลัวอยู่เลยนะเหมือนกับเราถูกจับตาดูอยู่เลยนะ
แซมฟังก่อนนะเธอจะต้องลืมเรื่องพวกนี้ เธอจะต้องลืมมันให้หมดเลยเหมือนกับว่ามันเป็นแค่ฝันร้าย งั้นเราจะเอาแบบนี้ เราไม่มีทางเลือกอื่นเรื่องนี้เราจะเก็บเป็นความลับถ้าครอบครัวเรารู้พวกเขาต้องห่วงเราแย่แน่เลยทุกคนเข้าใจที่ฉันพูดไหม
ตกลงแม่จะต้องไม่สบายใจนะ
ก็ใช่นะแต่ว่าใครจะเชื่อเราล่ะดูสภาพเราสิบ้างก็ขาแพลงสภาพอะแย่กันสุดๆเลยเราจะอธิบายให้ที่บ้านฟังยังไงเราจะบอกให้พวกเขาเชื่อได้ยังไงว่าพวกเราเนี่ยไม่เป็นไรกันเลย
ทำไมจะต้องบอกความจริง ก็โกหกไปสิ
หมายความว่าไง
เราจะบอกว่าเราไปเล่นน้ำมาแล้วแซมก็เลยบาดเจ็บเราจะ ไม่พูดอะไรนอกจากนั้นนะเก็บเป็นความลับอะโอเค
นั่นแหละดีแล้วไปเถอะเข้าไปเถอะไป
โอเคโอเค ไปเถอะ
ฉันจะแจ้งตำรวจ ฉันกลัวมากเลย
ป้า
นี่ พวกเธอทำให้ป้าเป็นห่วงแทบแย่น่ะ หายไปไหนกันมานะฮะพวกเราเป็นห่วงมากเลยนะรู้หรือเปล่าน่ะ
พ่อขาแม่ขา
ไงไอชาสบายดีไหม แม่คะใจเย็นนะไม่ต้องรีบถามก็ได้เราเพิ่งมาถึงเอง
ว้าวโรชนีกับสิทธาแล้วก็ยัสกับแซมมี่ นี่ดูสิพวกเขาเดินขาเป๋ด้วยเกิดอะไรขึ้นเหรอฮะเกิดอะไรขึ้น
นี่ โรชนีลูกบาดเจ็บนี่นาเกิดอะไรขึ้น สิทธาบอกมานะว่าเกิดอะไรขึ้นพอกันทีทำตัวให้มีความรับผิดชอบกันหน่อยแล้วก็บอกว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดเรื่องแบบนี้ฉันเครียดมากจนความดันขึ้นอยู่แล้วนะฉันทำเป็นยิ้มออกเพื่อไอชา บอกมาสิทธาว่ามันเกิดอะไรขึ้น
<laughs> เออแม่ยายนี่จริงๆเลยจะห่วงทำไมเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย เราแค่ไปเที่ยวมา แล้วเราก็ไปเล่นกีฬาวิบากกันมาเราไปเล่นเครื่องร่อนกันด้วยแล้วก็แซงกับโรชนีเลยบาดเจ็บสองคนนี้เล่นกันอย่างกับเด็ก ยังเหมือนเด็กอยู่เลยเล่นกันจนบาดเจ็บ แต่ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยแค่บาดเจ็บเล็กน้อยนะแล้วตอนนี้เราก็กลับมาแล้วไม่เห็นต้องเครียดเลย
ใช่พวกเธอน่ะกลับมาแล้วแต่พวกเธอทำให้ฉันเป็นห่วง เอาเป็นว่าพวกเธอน่ะอาบน้ำแต่งตัวซะเดี๋ยวจะสั่งอาหารมาให้กันปาด ไปเอาน้ำให้ทุกคนเอาเครื่องปฐมพยาบาลมาด้วยนะ แซมกับโรชนีมากับแม่หน่อยมา
ครับ
มีพัสดุให้คุณสิทธัตคุรานาครับ
เอาไปหาเขาเองสิที่นี่ไม่มีคนชื่อสิทธา
แต่ว่าที่อยู่มันอยู่ที่นี่นะครับ
โอ้ไม่นะ สิทธิ์โคลนาอะไรละมั่วแล้ว ใครก็ไม่รู้
ฉันเป็นใคร
การปัด
แล้วนายเป็นใคร
เริ่มงงแล้ว
เขาเป็นใคร
คนส่งของ
แล้วนี่อะไร
ซอง
มันเขียนว่าอะไร
สิทธิ์โคลนา
แล้วนายรู้ไหมว่าชื่อนี้ชื่อใคร
ใครอ่ะ
มันชื่อของฉัน
แล้วไง
มันอยู่ในบัตรประชาชนมันอยู่ในพาสปอร์ต
แล้วไง แล้วก็ได้ใบอนุญาตดำน้ำด้วยเหรอ
ใช่แล้วนี่ชื่อใคร
สิทธิ์โคลนา
แล้วใครคือสิทธิ์
คุณ ท่าน ผมจำคุณไม่ได้โทษที
ทำไมแล้ว ว่าไง
อย่าบอกคุณนายนะว่าผมจำท่านไม่ได้
ทำไมแล้ว
ผมมีลูกเล็กๆต้องเลี้ยงด้วยนะโทษที
โอเค โอเคไปเลยเข้าไปข้างในเลยเฮ้ยไปจ้างคนแบบนี้มาจากไหนเนี่ยขอบคุณมากนะ
ขอบคุณครับ
จดหมายนี่มันแปลกๆต้องมีอะไรแน่เลย นี่เป็นคราบเลือดของเมียเธอที่ทิ้งเอาไว้นี่ฉันคิดว่าฉันคืนให้เธอดีกว่า แต่ไม่ต้องห่วงหรอกเราจับตาดูเธออยู่ และจำเอาไว้ว่าเกมของฉันยังไม่จบ จะหนีไปที่ไหนก็หนีไปได้เลย เราตามเธอเจอแน่ นี่มันอะไรกันเนี่ย
อ่านอะไรนะ
เปล่าไม่มีอะไร
แน่ใจนะ
ไม่มีอะไร นี่เหรอ นี่ก็ จดหมายจากโรงแรมเขาส่งมาเขาขอบคุณที่เราไปพักที่นั่น พวกเขาก็เป็นแบบนี้แหละนะ
มั่นใจนะ
มั่นใจมากเลย เธอสงสัยเหรอ เธอนี่ขี้สงสัยเป็นบ้าเลย ถ้าไม่เชื่อฉันก็เอานี่ อ่านสิ เอาเลย
เห็นสามีอ่านจดหมายแบบลับๆจะไม่ให้ภรรยาสงสัยหรือยังไงกันล่ะ ช่างเหอะ ฉันเชื่อเธอ รู้ไหม ตอนฉันคิดถึงโรงแรมนั่นฉันขนลุกไม่หยุดฉันไม่เข้าใจเลยนะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าฉันมีความสุขนะที่ทุกอย่างมันจบลงแล้ว
ไม่มีอะไรหรอก มันยังไม่จบ ฉันต้องหาความจริงให้ได้
ท่านครับใจเย็นก่อนนะครับเราไม่รู้ว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ที่จริงแล้วโปรแกรมการแข่งขันนั้นถูกจัดในนามของท่านนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันมาจากบัญชีของท่านเองด้วยนะครับ
พูดไร้สาระอะไรของนาย
ดูเอกสารสิท่าน
นี่มันอะไรกันเนี่ย
คุณทำกระเป๋าเงินหล่นตอนรถคุณพังนะครับพอดีผมเห็นเลยเอามาคืนให้นะครับผมตามคุณมา
ฮัลโหลผมสิทธาคุรนา ผมต้องการข้อมูลเกี่ยวกับผู้หญิงที่ชื่ออเล็ก ผมอยากจะดูว่าเธอเนี่ยทำงานให้ใครในโรงแรมของคุณกันแน่บอกได้ไหม
ท่านครับเราเอาข้อมูลบอกคนนอกไม่ได้
ฟังนะข้อมูลนี้สำคัญกับผมมากเลยผู้หญิงคนนี้ใช้เงินของผมในการจัดงานและผมขอเตือนเลยนะว่าเรื่องนี้มันผิดกฎหมายด้วยเข้าใจใช่ไหม
ท่านครับงานนี้มันจัดขึ้นโดยเอเจนซี่จัดงานในสถานที่หรูหราแห่งหนึ่ง ชื่อแกลเมอร์เรารู้แค่นั้นแหละท่าน
แกลเมอร์เหรอ โอเคขอบคุณ นี่ฟังนะ ถ้าได้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับคนชื่ออเล็กช่วยบอกผมด้วยนะ ผมเห็นรูปพวกนี้แล้วในนี้ไม่มีอเล็กเลย
ขอโทษนะครับผมเอารูปของคุณให้นางแบบของเราดูแล้ว
อเล็ก ฉันเจอเธอจนได้ ฉันจะต้องถามเธอแล้วเธอจะต้องตอบ เกมของเธอมันจบแล้ว เธอจะต้องแพ้ฉัน เธอชอบจัดงานนักใช่ไหม ฉันจะจัดให้เธอเอง ไงอเล็ก เธอนี่มันขี้ขลาดจริงๆหลังจากที่ทำให้เราเสี่ยงตาย เธอกลับไปซ่อนมุดหัวเธอไม่กล้าเผชิญหน้า เธอเล่นเกมของเธอจบหรือยัง หรือว่าอยากจะเล่นต่อก็ได้นะ ถ้ามีอะไรอีกก็มาเล่นซะตอนนี้เลยสิ เพราะว่าหลังจากนี้ เธอจะต้องเจอกับฉัน ถ้าฉันลงมือเมื่อไหร่เธอจะไม่มีทางหนี แต่ว่าช่างเถอะนะ ฉันจะให้โอกาสเธอก็แล้วกัน ให้โอกาสบอกความจริง บอกมาตอนนี้เลย สารภาพมาซะตอนนี้เลย ถ้าเธอไม่พูด ฉันจะต้องพาเธอไปขึ้นศาลกับฉัน แล้วคอยดูแล้วกัน ว่าเธอจะโดนลงโทษอะไรบ้าง อยากนอนตายในคุกก็เอาเลย ฉันจะบอกทุกอย่างกับศาล ว่าเธอหลอกพวกเรายังไงบ้าง แล้วทำให้เราเกือบตายยังไงเธอบังคับให้เราเล่นเกมเพื่อที่จะฆ่าเราเธอโกงเงินฉันแล้วก็เอาไปจัดงานปลอมๆแบบนั้นด้วย ฉันจะบอกศาลทุกๆอย่างเลย เธอจะต้องสารภาพเนี่ย นี่ฟังอยู่หรือเปล่าอเล็ก พูดความจริงออกมาสินี่คือโอกาสของเธอแล้วอเล็ก ถ้าเธอเงียบแสดงว่าเธออยากจะลองดีใช่ไหม เธอทำแบบนี้ทำไมฮะ บอกความจริงกับฉันมาสิ ฉันบอกให้พูดมาพูดมาตอนนี้
มันไม่แฟร์เลย โรชนี บอกให้สิทธาเปลี่ยนเครือข่ายโทรศัพท์ด้วยนะ ตอนเราต้องการตัวเขาโทรหาทีไรไม่เคยติดเลยนะไม่เคยติดต่อได้ติดต่อเขาไม่ได้เลยแม่อยากจะให้เขามาเซ็นสัญญารับช่วงบริษัทต่อ เขารู้แต่เขามันดื้อเขาทำเป็นเก่งรู้ไหมว่ามีอะไรให้ทำอีกเยอะ ไหนเราจะต้องมีการจัดงานโปรโมทคอลเลกชันการวางแผนแล้วไหนจะต้องติดแผนโปรโมทอีกสิทธาหายไปไหนก็ไม่รู้ เขารู้ว่าแม่จะแนะนำให้เขาต้องรู้จักกับพนักงานวันนี้ ลูกบอกเขาแล้วใช่ไหมเขาหายไปไหนเนี่ย คอยดูนะถ้าโผล่มาเมื่อไหร่แล้วก็แม่จะบีบคอให้เละเลย
สองคนนี้ทะเลาะกันไม่หยุดเลยนะ บางทีกับเรากำลังดูละครอยู่อย่างนั้นแหละเรานี่มันโชคดี โชคดีเกินไปแล้ว ยัช เห็นสิทธัตบ้างหรือเปล่านะ
ไม่เลยนะไม่เห็นเลยมีอะไรหรือเปล่า
แม่ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันมีอะไร มีอะไรเหรอยัชมาที่นี่ทำไมเหรอ
เปล่าครับป้าผมจะต้องเอายาให้แซมนะครับ
ได้สิโรชนีจะเอามันไปให้แซมเองนะเธอมากับป้าก่อน
โอเคงั้นให้โรชนีให้ยากับแซมแล้วผมจะไปกับป้านะครับ โรชนีเอายาให้แซมด้วยนะ ไปเถอะครับป้า
โอเค ไปกันเถอะ
เฮ้ เฮ้ซีด <laughs> เป็นไงบ้างวันนี้ <laughs> ได้เจออเล็กซ์หรือยัง หัวเราะไปเลยตามสบาย <laughs> นั่นแหละชีวิตของเรา <laughs> หัวเราะไปเลย <laughs> ตามสบาย <laughs> นายเปลี่ยนเกมนี้ให้เป็นชัยชนะและความพ่ายแพ้ในเวลาเดียวกัน <laughs> งั้นก็มาเลยมาเล่นเกมกันก็ได้ ถ้านายหมดมุกเมื่อไรคอยดูแล้วกัน <laughs> ที่เหลือนายจะไม่มีทางเลือกคอยดูนะสิทธิ์นายกับครอบครัวนายจะต้องเจอกับสิ่งที่ฉันเสียไป <laughs> ฉันนอนไม่หลับไม่สบายใจ นายก็ต้องเจอแบบนั้นเหมือนกัน <laughs> ปิ๊บชิวปิ๊บชิว ชิว ชัว
โรชินี
<laughs> นายจะต้องเสียเลือดหลั่งน้ำตา เมื่อโรชนีต้องถูกพาตัวไปจากนาย <laughs> นายน่ะรักเธอมากสินะนายจะต้องไปง้อเธอ ทุกอย่างจะจบลงแน่นอน <laughs> ทุกอย่างต้องจบลง <laughs> โอ้โรชนีนะสวยดีนะถ้าโรชนีเลิกยิ้มล่ะนายจะทำยังไงสองคนนี้คือใครนะ <laughs> สองคนนี้คือใคร ถ้าฉันลงมือเมื่อไรความสัมพันธ์ของนายจบลงทันทีแน่นอน <laughs> สายสัมพันธ์ที่นายภูมิใจนักจะจบลงในทันตา <laughs> สนุกสินะสนุกมากเลยจำเอาไว้นี่คือความลับของเรา <laughs> ถ้านายเอาไปบอกตำรวจชีวิตของนายจะต้องมืดมนอย่างที่ไม่เคยเป็น <laughs> ชีวิตนายจะต้องมืดมน <laughs> ถ้านายเอาเรื่องนี้ไปบอกตำรวจแล้วก็ นายจะต้องมืดมนตลอดไป <laughs> นายต้องมืดมน <laughs>
ไม่นะ รับสายสิรับสิ รับสายสักที